เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ในวันเดียวอากาศแปรปรวนจากภาวะโลกรวน คืออะไรกันนะ
ภาวะโลกรวนคืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่รุนแรง แปรปรวน และเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ซึ่งมีสาเหตุมาจากก๊าซเรือนกระจกที่มีปริมาณมาก
ภาวะโลกรวนมีอาการสามอย่างได้แก่ แล้งรวน ฝนรวน และพายุรวน โดยมีสาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
จากการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกทำให้อากาศเย็นฉับพลัน แห้งแล้งรุนแรง หน้าฝนกลับร้อน และหน้าร้อนกลับฝนตก เป็นสภาพไม่แน่นอน ไม่ปกติที่เกิดขึ้นบ่อยและยาวนานขึ้น
จากการใช้ชีวิตประจำวันของเราที่ทำให้ก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล การใช้พลังงานฟุ่มเฟือย การสร้างปริมาณขยะ การตัดต้นไม้
แล้วเรามีวิธีการลดก๊าซเรือนกระจกในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง
บริโภคอย่างพอเพียง ซื้อของในปริมาณที่เหมาะสม ไม่กินทิ้งกินขว้าง
ลดการเกิดขยะ พกภาชนะส่วนตัว ค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก
พลังงานนั้นมีค่ารู้รักษาก่อนหมดไป ถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ ประหยัดไฟ ประหยัดตังค์
ปิดสวิตช์ประหยัดไฟ ปิดหัวใจ ประหยัดน้ำตา
ฉลากประหยัดไฟต้องเลือกใช้เบอร์ห้า
เศษใบไม้ ขยะเปียก ขยะที่ย่อยสลายได้ ทิ้งลงถังขยะสีเขียวค่ะ
กระป๋องขวดน้ำ แยกไว้เพื่อนำกลับไปรีไซเคิล
ปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ใช้แล้ว ท่อปล่อยน้ำทิ้งไปสู่ต้นไม้ ปลูกต้นไม้เพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อนุรักษ์ป่าไม้ ลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ลดโลกร้อน